ตี 4 ครึ่งของทุกวัน ถนนในหมู่บ้านยังมืดสนิท มีเพียงแสงไฟสลัวจากเสาไฟฟ้า ลุงทนงสวมเสื้อสะท้อนแสงสีส้ม รองเท้าบูทยางคู่เก่าที่มีรอยปะ กวาดและเก็บขยะหน้าบ้านทีละหลัง มือที่ด้านและสกปรกนั้น คือมือเดียวกันที่เคยอุ้มลูกชายตัวน้อยภูมิ และสัญญากับตัวเองว่าจะส่งลูกให้เรียนสูงที่สุดเท่าที่พ่อคนนี้ทำได้ บางเช้าฝนตกหนักจนขยะไหลมากับน้ำ บางวันแดดแรงจนเหงื่อไหลเข้าตา และหลายครั้งเขาต้องเสี่ยงชีวิต เพราะรถที่วิ่งมาด้วยความเร็วไม่ทันเห็น แต่ลุงทนงก็ไม่ยอมแพ้ รักษาตัวแล้วกลับมาต่อสู้งานต่อเหมือนเดิม เพราะในหัวคิดเพียงว่า ถ้าพ่อหยุด ลูกจะเรียนยังไง ภูมิรู้เสมอว่าพ่อเหนื่อยแค่ไหน แม้บางครั้งจะถูกเพื่อนล้อว่าพ่อเป็นคนเก็บขยะ เขาก็ตอบด้วยรอยยิ้มว่า
ใช่ พ่อฉันเก็บขยะ แต่พ่อเลี้ยงฉันด้วยงานสุจริต และพ่อคือฮีโร่ของฉัน
หลายปีผ่านไป ภูมิตั้งใจเรียนจนจบปริญญาตรี แต่เขาไม่บอกพ่อ เขาวางแผนจะกลับมาเซอร์ไพรส์ เช้าวันหนึ่ง ลุงทนงกำลังกวาดขยะริมถนนเหมือนทุกวัน รองเท้าบูทคู่เก่ายังชุ่มน้ำจากฝนเมื่อคืน ทันใดนั้น เสียงเรียกดังขึ้นจากข้างหลัง พ่อ ลุงทนงหันไปตามเสียงนั้น เห็นชายหนุ่มในชุดครุยปริญญายืนอยู่ ใบหน้าที่พ่อเฝ้ามองมาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและน้ำตา ภูมิเดินเข้าไปใกล้ๆ เขาทรุดตัวลง กราบเท้าพ่อที่ใส่รองเท้าบูทเก่าๆ เปื้อนคราบขยะ
ลุงทนงน้ำตาไหลด้วยความดีใจ